เราทุกคนล้วนมีตัวตนของเราเองที่อยากจะเป็นให้ได้ใช่ไหมครับ แต่หลายครั้งครับที่เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เข้าใกล้ตัวตนนั้นมากที่สุดแต่มันก็ยังทำไม่ได้สักที แต่ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่าผมมีเทคนิคที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ภายในครึ่งปีนะครับ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่คุณอยากจะเป็นความสุขที่คุณอยากมีนิสัยของคุณที่เปลี่ยนไป ซึ่งเราสามารถทำมันได้แค่ 6 เดือนเท่านั้นครับ และในวิดีโอนี้ครับผมแนะนำ 6 เทคนิคเปลี่ยนแปลงตัวเองภายใน 6 เดือนจากบทความนี้บนเว็บไซต์ Medium มาย่อย และนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่เทคนิคแรกครับจัดการเวลาของตัวเอง ถ้าสมมติว่าเราลองตื่นให้เช้ากว่าเดิมสัก 2 ชั่วโมง เราจะมีเวลาทำสิ่งที่เราควรทำมากขึ้น จดสิ่งที่เราจะทำในวันต่อไป ตอนก่อนที่เราจะนอน เพื่อความชัดเจนว่าตอนที่เราตื่นมาเนี่ยเราจะทำอะไรเป็นอย่างแรกกำหนด deadline ในการทำเป้าหมายต่างๆ ให้เสร็จก่อนเวลาที่ควรจะเป็นเสมอ เพื่อผลักดันให้ตัวเรานั้นทำสิ่งนั้นให้สำเร็จทั้งหมดที่ผมได้พูดไปข้างต้นครับเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเวลาเท่านั้นครับการจัดการเวลาเป็นเหมือนการสร้างความสบายใจและความชัดเจนในชีวิตแล้วว่าเราจะทำอะไรในแต่ละวันบ้าง และมันยังเป็นการเพิ่มวินัยในตัวเราเองอีกด้วยครับข้อที่ 2 ทำทีละอย่างเชื่อหรือไม่ครับว่ามีเพียง 2% ของมนุษย์ทั้งหมดเท่านั้นนะครับที่สำเร็จจากการทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งถ้าคิดดูๆแล้วเราก็ไม่ควรนำชีวิตเราไปเสี่ยงกับ 2% ที่ว่านั้นเลยใช่ไหมครับเพราะนอกจากนั้นมันยังลดประสิทธิภาพการใช้ชีวิตของเราไปถึง 40% เลยทีเดียว ดังนั้นค่อยๆทำงานไปทีละอย่างดีกว่าครับ เพราะการที่เราโฟกัสไปทีละอย่างนั้นจะทำให้สมองของเราเข้าสู่ภาวะ flow state ครับ ซึ่งเมื่อเกิดภาวะนี้เนี่ยร่างกายของเราจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วและมีคุณภาพมากขึ้นครับ ข้อที่ 3 ทำทีละน้อย การเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นนะครับ ถ้าเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินไปใจเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยไปก่อนที่จะทำด้วยซ้ำครับ ดังนั้นลองทำสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน เช่น อยากมีนิสัยชอบอ่านหนังสือใช่ไหมครับลองอ่านวันละ1หน้าดูก่อน อยากวิ่งให้ได้ทุกวันใช่ไหมครับ ลองวิ่งวันละ 5-10 นาที ในระยะเวลาสั้นๆดูก่อน อยากออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมครับ ลองออกกำลังกายวันละ 5 นาทีดูก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ การกระทำเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ข้อที่ 4 เจอปัญหาอย่าไปกลัว เวลาที่เราเจอปัญหาเรามักจะตื่นตระหนกและกลัวว่าเราจะไม่สามารถผ่านปัญหานี้ไปได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองตั้งสติและถามตัวเองว่าเราสามารถควบคุมอะไรในเรื่องนี้ได้บ้าง และเราสามารถแก้ตรงจุดไหนได้บ้าง การถามตัวเองแบบนี้ครับจะทำให้เราพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาให้เราไม่กังวลจนเกินเหตุ และนอกจากนั้นเนี่ยเราจะได้บทเรียนจากปัญหานั้นไปปรับใช้ในอนาคตได้อีกด้วยครับ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะครับ อะไรที่เราสามารถแก้ไขหรือว่าลงมือทำได้เนี่ยก็ลงมือได้เลยครับ และอะไรที่เราไม่สามารถแก้หรือควบคุมมันได้เนี่ยก็ปล่อยมันผ่านไปครับ และให้เวลาเป็นตัวตัดสินเอง อย่าไปคิดถึงมันมากครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรมันได้แล้วข้อที่ 5 ครับ สร้าง connection ดีๆ เชื่อหรือไม่ครับว่าความสำเร็จของเรามักจะขึ้นอยู่กับผู้คนรอบตัวเสมอครับ และถ้าเราอยากเก่งหรืออยากจะพัฒนาทักษะอะไร ให้เราพาตัวเองครับไปอยู่ท่ามกลางคนเก่งๆในทักษะนั้นๆครับกลับกันครับตีตัวออกห่างจากคนที่มักจะฉุดรั้งและคนที่ชอบปล่อยพลังลบใส่เรา การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราดำดิ่งไปสู่นิสัยที่เราอยากจะเป็นได้ไวยิ่งขึ้นครับ ข้อสุดท้ายครับ ตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจน การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับมีผลต่อชีวิตเราอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ กับการที่เรามีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน หรือมีเป้าหมายที่ยากเกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึงมันได้เนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะท้อในการที่จะตามล่ามัน และอาจจะหมดไฟไปเลยก็ได้ครับ ดังนั้นตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และสามารถวัดค่าได้ และที่สำคัญที่สุดต้องเป็นเป้าหมายที่ไม่ยากจนเกินไป จะทำให้ชีวิตเราในแต่ละวันเนี่ยมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 6 เทคนิคที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนฟังเพลินๆแล้วก็ได้ความรู้กันไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมและถ้าชอบมากๆกด Subscribe ไว้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการตามล่าความฝันของตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ